ตาเท่าเสียง เปิดมากก็มีเสียงพี่น้อง ของใหญ่ อะไรแมวน้อยตัวนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ คลิปนี้สิบอยมันวุ่นวายพี่น้อง <laughs> มุงเงียบๆเด้อสบายดีปะลุง ก็จ่อยซื้อตำมา
กำกะกอย
ผักบุ้งกับโพดน้อยเนาะจนเหลือง
เอออันนั้นใส่ตู้เห็นแล้ว
งานที่ตั้งใจได้ ตั้งมา
ยางยังคือเป็นสีเหล่ๆใช่ไหมคะ
อ๋อยางมันหน่อยนี่
สอน
แมว
แมวตัวนี้เด้อย่าไปอย่าไป
พักขะแยงได้มาแกงขนมไม้อันหน่อไม้ทางเบิ่งแม่ครับอันนี้ต้องให้แม่นะบ่ ที่ซีเพชร
โอ้มันก็บ่เป็นกินแหละเนาะจงนะลูกข้านเพื่อน ข้านน้ำแมวนะเฮ้ย ยะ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  ยะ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 
มันเพชรเลยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินก่อนลูก
กินตำขอบคุณน้ำกันเด้อเออตำหัวหอย
ใส่เนี่ยอยากไปใส่นี่นะ
กินกับข้าวนึกว่าไงมันเพชรเนี่ย
อยากมาหาไหลมาอะไรแม่อยู่นี่อ่ะพัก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 อ่ะพักเนี่ยพัก
อืมเชะอันนี้
เจ๊ ไม่เดี๋ยวไปน้ำผู้ใหญ่เคี้ยวพี่น้องเราอย่าบังกล้องแม่ไปนั่งเบื้องข้างคอผมไปลูก
มานั่งข้างพ่อเผียวไหม
เออไปนั่งข้างคอผมไปเออ แล้วสบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีนะแม่นะอย่ามาบังกล้องนะไป
จะจะจะคือเก่า
นี่มากระทินแล้วมันคาก้อน
แต่ต้องสุดท้ายที่นั้นมันจิ้มตาอัน
แก้นะแม่ไข่ปรุง
นาจูจิดิมตา
อืมพอแกะให้
จำหัวห้องนี่
อืมพอแกะให้
ตำหัวหอยพี่น้อง ก็คือยังน้อยว่ามันเนาะ
ตลอดบ่
อืม
อืมพอแกะให้ก่อน
กินดู
เนาะ
นี่
อืม
อืม ขาคอขาคอ
อ้าวไปเลยดีเครื่องแม่เด้อ
เออ
ดีให้แม่แน่
อันนี้
เออปานี่ปานี่มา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  อ้าวโน่นเอาปลานะน้อง ฮะ
นู่นนี่เดี๋ยวจมเต้าอ่ะ
ไปเบื้องในมากระทิงคาคอน้องมากระทิงคาคอน้อง เอียเต็มมือเลยแม่ได้ออกเลย เอียมันออกน้ำเอียแล้วเหรอยัง วันนี้แน่วันนี้ละ
กินกับข้าวนึกว่าเฮ้ย
เดี๋ยวยังมันมันอยู่ นี่แกเสือแล้วน้าวยังมาคอยนะ
เอามาช่วยพ่อเอาให้เออ
หนาวแล้ววันนี้ด้านหนาแก่เสือก็หนาวแล้ว
สร้างบ่เพชรเนาะ เรื่อยก็เห็นแตะงอน
จึกบ้านอีกแน่ลูก
งั้นมาพ่อได้ไหม อืม
กินกับยางหวนนะ อันนี้เขาเนาะ เอาคุณกับมุนน้อย
อืม ลืมบอก
น่ารักนี่
อืม
น่าดูน่ารักนะดู
บ่บ่พักกินแล้วก็อืมจำลายแล้วก็เฮ้ยอันนี้ อืม
มันกัดได้เลยมันคาคอ
อืม หาย
ตัวเจ๊ตัว
เนี่ยมันทั่วนี่ อืม อืม พอดีกินเนาะหมูเพชร อย่านะป้าข้าวเนี้ยเอาพ่อคำหนึ่ง
เต่าเดี๋ยว
มันไปล่างกับบ้ง มันไปล่างกับบ้ง มันไปล่างกับบ้งกี่อย่างบ้ง มันไปล่าง
ว้ายเฮ้ย
สาม
อ่า
ไปล่างน้ำกับบ้งล่างน้ำกับ
น่าจะยืน
ขาจ้ะ
นี่ล่างน้ำไปแล้ว
อืมเจ๊
บ่วุ่นวาย บ่วุ่นวายปานใด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่วุ่นวายปานใดพี่น้อง มันคาคอมากระทินน่ะ มันถึงน้ำตามบนเลย
เนาะ
ติงเสือออกกันนะ ห่านได้เลย
ไปกินหนูว่ามดู
ว่ากินมื้ออื่นให้จะว่ามือว่างไว้กินมื้ออื่นพ่อแล้วบ่ไอ้บ่มากหนึ่งบ่หน่วยหนึ่งบ่
เอาคือหมูวาน
อืมเอา เอาให้อีเรียนน้ำดุด
บ่มันยังยังให้ใจหลุดมั้งบ่ เงินเมียมันเหรอ
เอาอีกบ่หรือบ่เอา
เอาอีก
ทำไมกันนะ
แต่นี้
พักก่อนเลยพักก่อน
เดือกนอนในกับปะนี่เดือกได้ตามใจตัวเอง
พักก่อน
เมื่อแม่จะเอายังหายวะ
อืม
แต่ก่อนยังว่าป้อนเขาป้อนเขาหายป้อนเขาหายอันนี้เขาก็บอกเอาเลย
อันนี้จิ้มใจดู
อืม
เอาตอนหน้าไปด้วยนะ
เออ
ติ่งเสือนี่ฮันเดทิม นี่มึงดูมันเห็ดนะ
อยู่จัง
ที่เอายังเขาติ่งเสือมนุษย์นี่นะ
เป็นอะไรอย่างนี้นะ
นมก็กินแล้วเมื่อกี้นี้ได้ค่ะ
โน่โน่
อืม
เออป้องไว้ไหม
มาแล้ว
เอาไว้
นี่ได้มากระทินเนี่ยมันคาคอก็มานี่นะให้มันมันคาคอมันหยาบมันกัดได้นะ
บ่
บ่ได้วุ่นวายปานใดพี่น้อง ธรรมดา บ่ได้วุ่นวายอะ บ่อยากจะวุ่นวายปานใด อืม
ได้อิ่มเลย
อืมบ่
เนี่ย
เอาน้ำ เพราะว่าบ่จำได้ อืม
เอาข่าวเนี่ย อืมเป็นนั่นนี่แต่ว่าน่ะขึ้นมาบางกล่องใหม่อีกแล้วลูก
มาน้ำมาพี่ไหม อืม
บางกล้องทำนะ
โอ้โห
เจียอะไรผมน่ะ เจียอะไรกับไปนอนหนุ่มมันล่ะ
น้ำมา น้ำมาทางพ่อพี่น้ำมาทางพ่อเลย อย่าเพิ่งแต่งกันยังแต่ง
เอาถือจำหน่อยตัวตัวนี้
มาทวนมันนะ
มึงมาเปิ้ลจับขาลูกนะ
อืม ไป อืม
เอามือมัน
เดี๋ยวหานังเลยนี่ ฮะ อย่าจำ อันนี้มันกับพ่ออะไรยังที่จำอยู่เบื้อง เบื้องพอหาให้
เจ้าก็มากแล้วก็เอาคืนไปไว้ข้างในข้างในจะลงน้ำเด้อ มันจะเอาไปแกะเอา
ห่วยบ่
อืม
รถมาครับ ทำยังไงก็มันนะ
อืม สิมาแบกคนมันได้ บริการ
มาเดาจะเต็มเด็ดเลย
ไหนมันเตะเลย อืม
ข้าวสวยทำเจ๊
อืมเนี่ยอันนั้นลายวะ ลงพอจะอาบพออิ่มเลย อืมจำนำมันแต่บ่
ตัวหาย
ถ้ามันคมอย่าง
เหรอ
คมน้
ไม่เรื่องตัวแล้ว
ำน้ำขัง มันเปื้อนพวกเพื่อนมันปั๊บ
อ๋อ เอาเอาก็เอาก็งอ
มันบอกคืออยู่เพื่อนเท่าไหร่ลูก
เอาล้างมือก่อนล้างมือก่อนเลย
อยู่เรื่องเงินยังว่ามันเป็นกะโหลเฮ้ย อันนี้พื้นโอ้ย
นี่พอจ่อครับ
นี่จบกินน้ำด้วยนะ
นางว่าเออยังจะกินเลย
ตัวจุดไหน
มักถั่วบ้ามาไหมฮะ มักแตงกินบ่ นี่มักแตง มันมักถั่วมันก็เบิดแล้วเฮ้ยไปเคลียร์มันก็บ่เป็นกินแต่ว่าหมูนะ อ่ะ อืม
คือมาดื้อแท้
ได้ใจแกเนี่ยกับมือ
มังเล่น
บอก
เริ่ม
คือมาดื้อแท้ ฮะ
อันนี้กินใจจุ
มันเบิดแล้วดูมันจะมักแตง
ตีนเลยเด้อ กาวก็ตีน
กินบ่ มันก็เบิดเป็นแต่ว่าน้ำมักถั่วกะ
กาวก็ตีนนะ
นี่นี่เบิ่งแม่หอยนี่
น้อง
เบิ่งมันสิกินแต่มักนาว
ก็มาเรื่องน้ำจด
อืม
เรื่องแซ่แล้วแดงแบบลูก
โอ้ยอย่าบังกล้องกว่าเฮ้ย
อืม รถทำงาน
เจ้าบุกินเบยไข่นี่
บอกว่าบ่
เอาให้ไหนเรียกแม่
นี่เจ้ากินน้ำมันสามหน่วยแล้วก็ชื่อมาหกหน่วย
เด้ ยังซองหน่อยว่าให้ไม่เรียบ
เราเราใส่พริกไทยแน่เลย
เอาคุยเรื่องนั้นลูก
โอ้ย ห้องให้ได้ได้เดี๋ยวนี้นะ
อืมค่ะ อันนี้เราบ่อยากกับแม่จะกินเอง บางกล่องนะ ซอยเอ้ย
ตกลงเลยก็
อืม
หนักตัวยี่
หมดแล้ว
ใจ
อืมหมดขาดกับบันยังชั่วนะ
นี่นานี่
อืมเอาข้าวไปเรียนนี่
อ้าย
น่ะแดง น่ะแดงน่ะแดงน่ะแดง
แมวเด้อแมวเด้อมามา เจี๊ยบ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  เจี๊ยบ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 
อืม
เจี๊ยบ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 มาแม่แม่อะไร เจี๊ยบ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 
อยากนอนด่ะ
อ้าย
อยากนอน
อยากนอนบ่
อืม
เบิ่งมาเบิ่งมามามาพอสักติ่งเสีย จะมาขึ้นนอนเด้อ ยืดไปล้างมือเด้อจับมักทั่วเด้อ เดี๋ยวหาน้ำในตุกนะนะ
อืม
หืม อีหยัง อีหยัง
เดี๋ยวได้ไหม
ไปล้างมือก่อนจับมักทั่วนะ
นี่จ้ะ
ไปล้างผู้ล้างมือ
ตัว
ไปล้างมือก่อนพูนะไปล้างจะดี ล้างจะดีแน่ ไผทาเล็บตีนให้นาย บ่
เอาเอง
โอ้ <coughs> เล็บมือเล็บไผทา
เอา
ว่าบอกคือแล้วหมู่
มึงดูอีลอยน้อยนี่มันนอน อย่าเฮ็ดกับมันมันนอนนะอย่าเฮ็ด
ฝากส่งคลิปกับบกขำโฆษณาให้ได้เพียงเด้อ ขอบคุณคุณหลายเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อบ๊ายบาย